พี่เบิร์ดมาแล้วครับหิ้วของขวัญมาให้เพื่อนครับ Central Park พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอยากกินอะไรพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดไม่ได้มีอะไรอยากกินในใจใช่ไหม
โอ้ สวยมาก อย่าง
อยากกินแฮมเบอร์กโนหนึ่งจากโตเกียวอ่ะจากญี่ปุ่นอ่ะ
ว้ายร้านอะไรอ่ะ
ฮิคินิคุอ่ะฮิคินิคุอ่ะ
เราเห็นคนเยอะมากเมื่อกี้
เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
มันอยู่ไหนเรายังไม่เห็น
เนี่ย เดินออกไปตรงเนี้ย
นี่ไงพี่เบิร์ดฮิคินิคุโตะโคเมะ
ร้านนี้หรอ เป็นเนื้อแฮมเบอร์กหรอ รุ่นลิฟต์มาเลย โซนสี่ชั้นห้าแม่
เพื่อนหลงอ่ะโซนซีชั้นห้าบอกขึ้นมา
คนเยอะมาก มาแล้วค่ะ เจียมาแล้วค่ะ
นั่นไงเดินงงๆอยู่นะ
เคยกินไหม ยัง หัวก็ยังเหมือนกัน คุณน้าเคยยัง
มันอร่อยมากแก
คุณน้าเคยยัง
ยังแต่มันต้องกินเพราะว่าปั้นสดอะไรสดเดี๋ยวพาไปกินทำพิธีมอบของขวัญกันหน้าร้านนะครับระหว่างรอคิวพี่เบิร์ดเขาสั่งอาหารกระตู้เลย
ฮะ เอาเหรอ
feel แบบชิบูย่าเวอร์สามเซตเลยครับ
ครับก็ได้นะใช่ครับ แล้วก็ ของแท้ต้องอะไรคุณนะดูนี่
นี่
แฮมเบอร์กของแท้ครับ โนหนึ่งจากญี่ปุ่นต้องมีนี่ บนเพดานใหญ่ๆด้วย อยากกินอันนั้นอะ
อยากกินอะไร
ไม่ใช่แฮมเบอร์กธรรมดานะแฮมเบอร์ก
ตะโกนเวอร์
แฮมเบอร์แบบตะโกน
มีจานแบ่งตะเกียบทิชชู่นะนี่เป็นเครื่องเคียงนะคะ
คุณน้าเมื่อกี้ได้ยินอะไรแว่วๆนะ พูดว่าอะไรนะ
ฝันที่เป็นจริงของเรามากอยากกินมานานมากอ่ะ
โหกลิ่นหอมมากอบอวนมากคุณนะ
ดูดิ อันสดคำต่อคำมีการย่างให้แบบพอดิบพอดีฝันที่เป็นจริงฝันที่เป็นจริงมากอ่ะนี่พี่เบิร์ดสาขานี้เป็นสาขาเดียวที่มีซอสโคชูจังจ้ะ
อุ้ยเลิศ
ดูวิธีการย่างเนื้อเขานะพี่เบิร์ดดูพี่เบิร์ดดูโอ้โหเขาจะปั้นแบบคำต่อคำแล้วก็ย่างในอุณหภูมิที่แบบเลิศดูวิธีการปั้นเขาเห็นปะดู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 พี่เบิร์ดดูความจุยซี่ของเนื้อดิดูดิ
เป็นไง ปับปึ๊บปับ อ๋อ โอ้โหว้าบเข้าไป
ย่างแบบพอดีพี่เบิร์ดดูข้าวดิ
นี่ตื่นเต้นแบบ
จากจังหวัดอิวาเตะนี่ของเราเหรอ
เออ
เรามาแล้ว
โอ้ย
เป็นไงพี่เบิร์ดเป็นไงครับ
นิพพาน
นี่ผ่านไหมฮิคินิคุโตะโคเมะเป็นไงของจริงโนหนึ่ง
ฉ่ำมากเอ๊ะจะ
ความจุยซี่ดิ
สมกับความอยากที่คุณน้าเฝ้ารอ
โอ้พี่เบิร์ดดูดิ เรา
กินต่อแล้วนะ
เรากินทุกวันเลยได้ไหมอ่ะวิธีการเติมเกลือปึ้งปึ้งน่ารักมากดูดิเป็นไงครับพี่เบิร์ดและเจ้าของวันเกิดกินไม่หยุดเลย
อยากขอข้าวเพิ่มเนี่ย
ขอข้าวเพิ่มได้นี่จะเป็นของเรานะพี่เบิร์ด
อย่างนี้นะอ๋อ
ว้าว
โอ้เข้าไปให้ไข่แดงไหลเยอะ โอ้ลาวามาก
ว้าว เอาเลยครับพี่เบิร์ดไง
เพิ่มเลเวลไปอีกอ่ะ
เพิ่มเลเวลเหรอความนัวปะ
นะ ความนัวของไข่กับความฉ่ำขืองเนื้อ
อ มมาอีกไหมครับมาอีกไหมครับ
มาเดี๋ยวพาคุณน้ามาให้คุณน้าเลี้ยงไง
ร้านอะไรนะร้านอะไรนะ
ฮิกินิคุโตโคเมะ
เออที่ไหนครับที่ไหน
Central Park ชั้นห้าขึ้นลิฟต์ฝั่งโซนสี่คุณนะนี่แม่นไหมแม่นไหม
เออเพราะว่าพี่เบิร์ดเพราะอะไรครับพี่เบิร์ดเลี้ยง
นะ
เป็นไง
ฟินมาก สามารถนิพพานได้เลยอ่ะ
เนาะ